สวัสดีครับเพื่อนๆครับพี่กบนะครับ พามา เรียกว่าถือโอกาสแอบส่องสวน พี่หาญนะครับ วันนี้นะครับ ก็ทราบว่าพี่หาญเนี่ยน่าจะมีแขกนะครับ มีแขกมาเยี่ยมที่สวน นะพี่กบเลยถือโอกาสนะฮะพาเพื่อนๆ ชมนะฮะสวนพี่หาญนะฮะดูสิฮะ นี่ครับ มี แขกมาจอดแต่ยังหาตัวพี่หาญไม่เจอพี่กบถือโอกาส พาชม ดอกทุเรียนนะฮะ ของพี่หาญ นี่ครับเพื่อนครับ นี่เขาจัดตำแหน่งดอกนี่แบบนี้ อ่าเพื่อนๆค่อยๆดูนะ เพราะว่าถ้าพี่กบทำช้าๆเนี่ย ก็จะเห็นนะ รายละเอียดพอสมควรนะครับค่อยๆให้เพื่อนๆดูนะครับ นี่ครับ ยังไม่เจอพี่หาญนะผมยังไม่เจอนะครับ เข้ามาแล้วก็เห็นทราบว่ามีแขกมาชมสวนด้วยนะผมก็เลยถือโอกาส ทำคลิปให้ดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมเดินไล่ไปทางนี้เลยนะเผื่อได้ ไปชนกันนะทางนู้นเลยนะครับ อันนี้กระดุมนะครับเพื่อนๆครับ นี่ นี่ครับ ก็เห็นแต่รีวิวนะครับ ในของช่องพี่จันดีนะผมก็ติดตามอยู่นะครับ เออ แต่วันนี้มาดูใกล้ๆดูด้วยตัวเองนะ ก็ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะกระดุมของพี่หาญเนี่ยนะครับ อ๋อ ว่า สมคำล่ำลือสม เอ่อในคลิปใน ที่พี่กบ ติดตามอยู่หรือเปล่านะแต่ว่าก็ นี่อย่างที่เห็นเลยเพื่อนๆครับ โอ้โห นี่นะครับ เอามาดูทางนี้บ้าง เนี่ยรุ่นนี้คือชุดนี้คือกระดุมนะฮะ พี่หาญมีกระดุมหลายต้นนะครับ ปีที่แล้วก็ เรียกว่า ได้กระดุมเนี่ยแหละทำเงินได้นะครับ อืม มีเงินมีทองได้ใช้หนี้ใช้สินเนาะพี่หาญเนาะ เออ กระดุมเนี่ยไม่เบาเลยนะครับปีที่แล้ว <coughs> แต่ปีนี้คงไม่มีหนี้สินละมั้งนะฮะก็คงหมดหนี้หมดสินนะ ไปแล้วนะฮะเมื่อปีที่แล้วนะครับ นี่เพื่อนๆครับโอ้โห เนี่ย อันนี้หมอนทองนะครับ โอ้โห นี่ฮะ โอ้ โอ้ย แหมลูกน้องพี่หาเนี่ยฟังเพลงลูกทุ่งอื้อหือต่ายอรทัยด้วย นะครับไม่ธรรมดาอารมณ์ดีมาก เนี่ยเพื่อนๆครับ โอ้ยดอกเต็มต้นอย่างที่ นะฮะ นะเขามีพนักงานมาช่วยแต่งแต่งดอก เป็นไงน้อง กำลังแต่งดอกใช่ไหมฮะ โอ้โหเนี่ยพามาดู โอ้โหเนี่ยฝ่ายแต่งทำไมอ๋อให้สาวๆปีนใช่ไหมหนุ่มๆไม่ต้องปีนหนุ่มๆอยู่ข้างล่าง
ครับครับ
โอ้โหตกลงเราเราหวังดีต่อเขาใช่ไหม
ครับครับ
อ๋อเรารักมากต้องให้อยู่สูง
รักเมียครับรักเมีย
รักเมียใช่ไหม
ครับครับ
โอ้โหเป็นพนักงานของพี่พี่หานนะครับดูน้องเขา กำลังแต่งดอก โอ้โห เนี่ย โอ้โห โอ้โหฟังเพลงต่ายอรทัยด้วยนะเนี่ย
ครับครับ
โอ้โหไม่ธรรมดามาจากที่ไหนหนูอยู่ที่ไหน
ผมเป็นลาวครับ
อ๋อแล้วมาอยู่ นานนานหรือยัง
เพิ่งอยู่ได้สามเดือนครับ
อ๋อสามเดือนโอ้โหเป็นไงบ้างครับดอกดีไหมปีนี้
ดอกดีครับปีนี้ครับ
ตอนนี้ก็คืออยู่ในช่วงของการแต่งดอก
ครับ
อือ
ดอกดกมากเลยครับ
ดอกดอกมาก
ครับ
โอ
ยอม้รับว่าของเขาดีครับ
ของเขาดี
ครับครับ
เห็นบอกว่ามีแขกมาเยี่ยมเยียนบ่อยใช่ไหม
บ่อยครับ
โอ
เข้ามาบ่อยครับ
้ ครับ นี่ครับ
เขาก็มาดูตัวอย่างนี้ไปแหละครับ
มาดูตัวอย่าง
ครับ
โอ
แต่ใครมาดูก็ชอบทุกคนนะครับ
้ ชอบทุกคน
ครับ
โอ้ <laughs> เนี่ยดู
อืม ใครมาที่นี่ไม่ผิดหวังครับ
โอ้ไม่ผิดหวัง โอ้มันดอกจริงเนาะเนี่ยฮะโอ้โห อือหือ ไหนเชิญทางนี้หน่อยพี่พี่กบขอสัมภาษณ์หน่อย
ครับ
เออ เอ่อตอนนี้อยู่ในช่วงของงานแต่งดอกแล้วก็การให้น้ำอะไรต่างๆให้ยังไงครับ
ครับ ก็นี่คือกับหัวหน้าเขาให้เองครับ
อ๋อหัวหน้าให้เอง
ครับ
อืม แล้วฉีดยาฉีดฮอร์โมนอะไรก็
ครับ
เออเราก็ช่วยช่วยช่วยเป็นแรงงานไป
ครับครับ
เออแต่ว่าตอนแต่งดอกตอนนี้แต่งได้ได้
ใกล้จะเสร็จแล้วครับ
ใกล้หมดหรือยังใกล้เสร็จหรือยัง
ใกล้เสร็จแล้วครับ
โอ้โห แต่งมากี่วันแล้วเนี่ย
สามวันนี่ครับ
ครับแล้วมีบางจุดที่เป็นดอกบานแล้วใช่ไหม
มีแล้วครับ
ทางไหนฮะดอกบาน
ตรงนู้นก็มีครับข้างบนนะครับ
อ๋อครับแต่
บานรุ่นแรกก็ไม่ได้ร่วงครับมันก็ติดหมดนะครับ
อ๋อบานแล้วไม่ร่วง
ครับ
โอ้นะเดี๋ยวพี่กบเข้าไปดูข้างใน
ครับครับ
โอเคน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อแอร์ครับ
อ่าน้องแอนะครับขอบคุณน้องแอมากๆเลยนะครับอ๋อมาช่วยกับภรรยา
ครับ ครับ ครับ
อ๋อรักภรรยามากต้องให้ภรรยาอยู่ข้างข้างบนเลย
ครับ
<laughs> ระวังระวังนะดูแลตัวเองด้วยนะเออนะครับเออเขาเรียกว่าไม่ตกต่ำนะไม่ตกต่ำนะฮะ <laughs> เออ <laughs> โอ้โหนะฮะแซวเล่นนะฮะก็เป็นกันเองนะพนักงานพี่หาญทุกคนก็ อ่าพี่กบแซวเล่นได้ทุกคนนะครับ โอเคเนี่ยฮะดอกมาประมาณนี้เลย นี่นะฮะ โอ้นี่นะฮะ ดอกสวย นะครับ โอ้ อ้าว
สวัสดีครับ
อ้าวโอ้สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แม่แล้วแล้วคลิปนั้นใส่อย่างดีคลิปนี้
<laughs> ผมระเบื่อเลยนะเวลาเจอคลิปผมเนี่ยแต่งตัวก็ไม่ค่อยหล่อ เออ
มาเจอคลิปนี้
เออจริง <laughs> พี่มาจากไหนฮะ
โอ้ มา มากระทันหันแบบนี้เขามา
ผมอยู่นายายอามครับ
อ๋อมาจากนายอามเหรอฮะ
อ่าตรงนี้ก็ได้
โอ
ร่มหน่อย้
เป็นไงบ้างครับผมไม่ได้เข้าไปข้างในฮะ
อ๋อก็ก็ไม่ค่อยจะ ไม่ได้สัก
ของพี่เอง
สิบเปอร์เซ็นต์ของผมมีต้นผมเพิ่งเริ่มปลูกครับต้นต้นใหญ่มีไม่มากครับมีไม่มากครับ
อ๋อ อ๋อ อืม แล้วแล้วไปชมของพี่แล้วเป็นไงให้ของพี่หานข้างใน
ขี้เกียจพูดขี้เกียจพูด
ไหนลองพูดหน่อยลองพูดอะไรกันหน่อยก็ลองออก
ขี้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 เกียจพูดครับเพราะว่ามันมันมันไม่รู้จะไปทำได้ยังไง
ลองออกยูทูบ
เออทำยังไงให้ได้อย่างนี้
ไม่รู้เขาทำได้ยังไง
อ๋อไม่รู้ว่าเขาทำได้ยังไงใช่ไหม
ครับครับใบก็ไม่ใช่ว่า
โอ้โห
แน่นเอียดไม่ใช่
เออเออใบก็ไม่ใช่ว่า
ไม่ใช่ว่าใบนั่นแต่ว่า
แบบ
นี่นี่นี่
โอ้โห
มันละลานไปหมดลูกดอก
โอ้โห โอ้โหดอกละลานโอ้โห
เออดอกละลาน
อ๋อจริงๆเนี่ยผม
มันมันน่าเกลียดเกินไป
<laughs>
เพราะมันไม่เหมือนชาวบ้านเขาไง
ไม่เหมือนชาวบ้านจริงๆ
ใช่ชาวบ้านเขามันต้องแบบว่ามันต้อง
โอ้โหอ้าว
ตรงนู้นช่อตรงนี้ช่อนี่มันทั้งแถวอ่ะ
โอ้โห เออจริงๆนะผมก็ ก็เห็นพี่หาญมาปีที่แล้วแล้วมาเจอปีนี้ก็ปีนี้ยิ่งหนัก <laughs> หนักใหญ่เลย
เนี่ยเนี่ยเนี่ยที่ว่าเล่าให้ฟังอ่ะทุเรียนไม่มีใบแต่มีลูกอ่ะเนี่ยคนเนี้ยมาถ่ายทำ
อืม
ต้องยอมต้องยอมเขาต้องยอมเขานี่ต้องยอมเขาจริงๆต้องยอมจริงต้องยอมต้องยอม
ต้องยอม อืม โอ้โหเนี่ยแล้วได้หยุดได้หย่อนไหมเนี่ย <laughs> รู้ทราบข่าวว่า
ยัง รับสายพอดีก็มาก็จะมาเอายา
อ๋อ
ใช่คือจะของผมแบบดอกมันเริ่มบานนิดๆแล้ว
มามา มาขอแบ่งยา
เอาแล้วพี่ใช้ได้ใช้แล้วเหรอฮะบอกว่าทุเรียน
ก็ลองไปลองดู ยังไม่เคยใช้ยังไม่เคยใช้
ไม่ไม่พูดถึงว่าจะทุเรียนเล็กอยู่ใช่ไหมฮะ
ไม่ครับทุเรียนมันมีดอกแล้วล่ะครับมันบะมันเริ่มบานแล้วก็ไอ้ที่มันเริ่มบานนิดๆหน่อยๆมันร่วงหมด
อ๋อ อ๋อพี่
ก็เลยก็เลยจะลองออกของพี่หานไปลอง
พี่ พี่มาจากที่ไหนครับ
ผมอยู่นายายอามสวนอยู่นายายอามสวนอยู่นายายอามแถวนายายอามแถววังใหม่ฮะวังใหม่
อ๋อนายอามอ๋อ อ๋อแถววังใหม่ โอ้
ครับคือจะลองคือคือของเราอย่าไปเชื่อง่ายๆเนาะ
ครับ
เราพอเราเริ่มมีหางแย้สักช่อสองช่อเดี๋ยวเราลองฉีดสเปรย์ฉีดดูที่มันร่วงจริงไหม คือคือแต่พี่หานบอกว่า
อืม
สะบัดไปเลยสะบัดไปเลยของผมไม่ได้สะบัดมันร่วง
อืม อ๋อ
อย่าไปสะบัดมันนี่เขาบอกสะบัดไปเลยสะบัดไปเลยเอามือสะบัดไปเลย
อันนี้ผมก็คงทำคลิปเสร็จนี้ก็คงไม่ได้เข้าไปต่อข้างในแต่ว่าแต่ว่าอยากจะพี่ชื่ออะไรนะ
ครับ อ๋อชินวัตรครับ
พี่พี่ชินวัตรพี่ชินวัตรเข้าไปดูข้างในแล้วพอเห็นเห็นสภาพดอกอะไรต่างๆแล้วอะ
ครับ
มันมัน คือพี่รู้สึกยังไงครับพี่ ผมไม่ได้พาเข้าไปดู
ผม ผมไม่อยากดูมากอะดูมากแล้วมันตามันจะร้อนร้อน
ตาร้อน <laughs> เออ
<laughs> ดูมากแล้วตามันร้อนแต่
เดี๋ยว
เออ
เดี๋ยว
ว่าเราเราแค่เห็นแล้วเรารู้แล้วว่าอ๋อ
เดี๋ยว
ไอ้การการที่วันปีนี้เขาบอกว่าชาวสวนเนี่ยอ่าสาหัสสากรรจ์เนี่ยมันก็มีบางสวนที่เขาก็สาหัสสากรรจ์เหมือนกันเพราะเขาแต่งดอกไม่ไหว
ครับ
ก็เนี่ยสวนเนี่ยสาหัสสากรรจ์คือแต่งดอกไม่ไหวครับ
<coughs> <chuckles>
ครับ ไม่ไอ้สวนอื่นสาหัสสากรรจ์นี่มันไม่มีดอกไอ้สวนนี้สาหัสสากรรจ์คือแต่งดอกไม่ไหว
เออ แต่งดอกไม่ทันแต่งดอกไม่ไหวจริงๆ
แต่งดอกไม่ทันแต่งดอกไม่ทันไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหวแต่งไม่ไหวอย่างนี้แต่งไม่ไหว
โอ้โฮคืออย่างที่เห็นแต่ในคลิปบางทีก็เหมือน เหมือนพี่กบเนี่ย เชียร์เกินไปหรือเปล่า โม้ไปหรือเปล่า
ผมผมผมก็ผมก็ว่าโม้นะ
ครับ
ผมว่าโม้นะแต่ว่าผมต้องมาดูเห็นกับตา
ครับ
เนี่ยนะครับ
ต้องเห็นนะต้องเห็นนะต้องเห็นต้องมาดูแล้วก็เราก็เห็นแล้วเราก็เดี๋ยวต้องมาดูอีกว่าไอ้ดอกไว้ร่วงๆอย่างเงี้ย
เออ อืม
อาหารมันจะพอไหม
ครับ
นะครับแล้วมันจะขึ้นลูกได้ไหม
เออ แล้วใบอย่างเงี้ยมันจะเอาลูกอยู่ไหม
นะครับเอ่อใบแค่เนี้ยแล้วมันจะพอไหมใช่ใช่ใช่ถ้าถ้าทำได้มันก็มหัศจรรย์ดีมันก็มันก็มันก็สุดยอดอ่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าใบก็มันจะมีมากมายแล้วดอกเยอะแยะ
ครับ
ของผมก็ยังต้องแต่งดอกออกเพราะผมกลัวอาหารจะไม่พอ
อ๋อพี่
ครับแต่นี่เขาเขา
พี่ก็ดอกเยอะอยู่
ก็มันก็มีฮะมีแต่ว่าเราดูต้นแล้วเราว่าอย่าไปเสี่ยงมันดีกว่าเอาออกดีกว่าเดี๋ยวกลัวไม่พอแล้วมันจะมันจะพาน
ครับ ให้เอาออก ใช่
มันจะพานเสียไปหมด
พานเสียไปหมดใช่อย่างน้อยมีดีกว่าไม่มีใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ๆ ครับแต่แต่ถ้าเยอะเกินไปก็ต้องแต่งออก
แต่
อย่าเสียดาย
แต่นี่มันมันมันแต่งออกยังไงมันก็ยังมันก็ยังเป็นกระปุกใหญ่อยู่อะ
ครับ อืม
ใช่ไหมฮะทีนี้พี่หานบอกว่าไม่เป็นไรก็แกมีอาหาร
ครับ
มีมี
อ๋อ
ตัวตัวที่จะทำให้มันอยู่ทั้งกระปุกได้
เอาอยู่เอาอยู่
ครับ
เออนี่
ใช่ไหมครับ
อืม
เขาก็ที่คุยเมื่อกี้ว่าสิบสิบห้าลูกกับปุกเดียวกิ่งเดียวอ่ะ
<coughs> ครับ
อ๋อ
เนี่ยเนี่ย
ครับ
ที่บอกว่ากินเดียว
เขาเนี่ยเป็นคนมาถ่ายครับเนี่ย
ครับ
อ๋อครับ
ในกิ่ง กิ่งกิ่งประมาณนี้ครับเนี่ย
อืม เออ ๆ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
เนี่ยครับ
เนี่ยประมาณนี้ครับ
เฮ้ย พูดเป็นเล่น
ครับ
จริงๆปีที่แล้ว
ปีที่แล้วนะครับมีเห็นอยู่
จริงเหรอ
เนี่ยกิ่งขนาดนี้สิบห้าลูก
นะครับ
สิบห้าลูกเลยเหรอ
ครับ
ครับ
โอ้โห
เนี่ย
แล้วไม่ถีบกันเลยนะ
ไม่ถีบอยู่ก็
แล้ว A A B หรือมี C เยอะไหม
มีมีตกไซส์ลูกหนึ่งมันสู้เขาไม่ได้ไง
โอ้โห อ๋อ
นอกนั้นก็เป็นเอ
เป็น เอบีซี
บีหมดเลยเอ
โอ้โห
บี ซี หมด
โอ้โห
ครับ อันนี้คือ
เนี่ยก็คือยาตัวตัวนี้แหละ
โอ้สุดยอด
อ๋อ เนี่ย คือผมก็มาโดยบังเอิญด้วยนะครับ เพราะว่ามาวิ่งโซนนี้มาก็ถือโอกาสมาแอบส่องตั้งใจแอบส่องสวนพี่หาญนะครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งใจมา
ผมผมผม พี่กบมาเจอผมเพราะผมไม่ค่อยเชื่อใครง่ายอยู่แล้ว
เนี่ยครับ
ผมถ้าไม่เห็นกับตานี่ไม่มีอย่ามาพูดเลย
เออ นี่ครับดูสิครับ โอ้โฮ เนี่ย
แล้วแล้วพี่กบเป็นคนถ่ายทำด้วย
ดู เนี่ย เนี่ย
ปีที่แล้ว
เนี่ย
นี่ดูดิดูแถวดิ
โอ้โฮ
ดูเรียงดิพี่กบดูเนาะ
เนี่ยครับพี่
โอ้สุดยอด
เนี่ยดูสิพี่ เออ
ต้องยอมรับต้องยอมรับ
ผมผม ผม
ผมเพิ่ง
พี่
แฝงให้ดู
ผมผม
หาญ
เลยครับเนี่ยเนี่ย
ผมเพิ่งเริ่มทำสวนนะพี่กบใช่ไหม
ผมแฝงให้ดูเลยครับเนี่ย
อ๋อ
เออเพิ่งเริ่มทำได้สองสามปีเอง
เนี่ย
สองสามปี
ว่าว่าว่า
แต่ว่าเป็นสวนเก่าไงมีอยู่สี่สิบต้น
ครับ
ว่ามีร่วงไหมเนี่ยเนี่ยผมแฝงให้ดูเลย
นอกนั้นก็เป็น
เนี่ย
อ๋อ
สวนใหม่นอกนั้นก็เป็นต้นใหม่ต้นเล็ก
คือการให้น้ำก็สำคัญ
สำคัญครับผมผมถึงให้เขาเอา
สำคัญมาก
เมื่อกี้คุยอยู่
ไปดูตัวอย่างหน่อยครับเนี่ย
ครับ
นี่นี่เนี่ยเดี๋ยวเอาเอาไปดูสี
ครับ
ที่ที่
ว่าต้องสีประมาณนี้ถึงจะให้น้ำพอเหมาะ
ถ้าดอก ถ้าดอกจะอยู่
นะ
อืม
ได้คือสีนี้ครับ
ครับเนี่ยต้องสีอย่างนี้นะครับ
อ๋อ
ผมจะไปเปรียบเทียบของผมว่ามันใสไปไหมถ้าใสไปพี่หานบอกว่าน้ำเยอะไปต้องถอย
ครับ อืม
ถอยถอย
น้ำมันหน่อย
ครับ
ใกล้บานต้องถอยถ้าถอยแล้ว
ต้อง
ใช่
ดอกไม่ไม่ร่วง
ใช่ครับ
ช่วยช่วยได้เยอะ ตอนเนี้ยตอนเนี้ยปัญหาเอ่อของ ของชาวสวนคือช่วงช่วงบานหัวกำไรใกล้บานเนี่ย ปัญหาคือมีสองอย่างคือเอ่ออากาศธรรมชาติความร้อนความเย็น
อืม
แล้วก็เข้าน้ำผิดฉะนั้นให้ระวังแค่สามตัวนี้ครับ
เข้าน้ำผิด อ๋อ
ไอ้เรื่องอากาศเราเราปล่อยเขาเพราะว่าเราแก้เขาไม่ได้ แต่เราต้องไปแก้ด้วยน้ำแก้ด้วยน้ำก็คือเอาน้ำไปกระตุกเขาอากาศเข้ามากลางคืนเย็นกลางวันร้อนเนี่ยเราก็เอาน้ำไปกระตุกเขาสามสิบสี่สิบสลับ
ครับ อืม อืม แล้วควรให้ตอนไหนน้ำเช้าหรือเย็น?
ตอนไหนก็ได้ครับ ถ้าเราถ้าเราเข้าทั้งวันเนี่ยไปไปเลือกเช้าเย็นเราเราก็เข้าไม่เสร็จ
ไม่ได้ เพราะแปลงเราใหญ่
เออ เข้าได้ทั้งวัน เข้าได้ทั้งวัน
อืม
แต่งวดนี้ งวดนี้เราเข้าสามสิบงวดหน้าเราก็เข้าสี่สิบก็ได้ เพราะไปแก้อากาศต้องไปแก้ด้วยอากาศ
อ๋อ อื
เอ๊ะธรรมชาติของของธรรมชาติอ่ะ
ม อืมคือ
ก็ดินน้ำลมไฟเขาเขาตัวปรปักษ์กันอยู่แล้ว
ครับ อืม
เราไปเปรียบเทียบอะลองลองไม่มีลมเลยอ่ะเราเอาฟางมากองหนึ่งเราจุดไฟจุดไฟลุกพลึบมาเนี่ยลมมาทันที
ลงมาทันที
นั่นแหละเขาเป็นปรปักษ์กัน เราก็ต้องเอาน้ำเนี่ยไปแก้เขา
อ๋อ อ๋อ
คือความคิดของผมเองที่สำเร็จนะ
โอ้
แก้แก้แก้ของพี่หานก็คือว่ากระตุกไปกระตุกมา
ครับ
ใช่
สามสิบมั่งสี่สิบมั่ง
ครับ
ครับ
สลับไปมาแกล้งมันแกล้งมัน
อ่า อากาศเขาแกล้ง
แกล้ง
แกล้งมัน
เราไงเขาแกล้ง
เหมือนว่าเราชักเขย่อกัน
อ่ะอากาศมันเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเย็นเราก็มั่ง
อืม
เออ เราก็มั่ง
เราให้น้ำขาดมั่งเติมมั่งขาดมั่ง
อืม
เออนั่นแหละเขา
เติมมั่งเออแกล้งมัน
มันก็อยู่ได้แล้วมันก็จะ
อืม
อ๋อ
งง
ครับ
ฮะ
มันทำให้เรางงเราก็ทำให้มันงงมัน
อืม
ใช่ เขาแกล้งเราเราแก้กลับ
อ๋อ
เออ
อา ก็นี่ครับ คือเป็นเทคนิคเล็ก
มัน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 ไม่มีในตำรานะวิธีการอย่างนี้เนาะ
ๆ น้อย ๆจากพี่หาญนะ ครับ โอ้โฮ
แต่แต่คนนึกไม่ถึงไง
มันไม่มีไม่มีอืมมันไม่มี
นึกไม่ถึงว่า
ใช่
ในตำรา
มันเหมือนเหมือนนึกไม่ถึงว่าจะคิดค้นขึ้นมาได้แล้วเราลองมาเปรียบเทียบผมก็มาเปรียบเทียบนะงูกัดทำไมต้องเอาพิษงูไปแก้
เออ
มันก็คล้ายกันไงอากาศก็ต้องแก้ด้วยอากาศ
ครับ
อืม ธรรมชาตินะ ต้องแก้ด้วยธรรมชาติ
ครับ ใช่ เพราะตัวยาไม่มีขายในท้องตลาด
อืม ครับ ใช่ อืม โอ้ วันนี้ได้ ได้เคล็ดลับของพี่หาญ ซึ่งบางอย่างมันอธิบายเป็นวิทยาศาสตร์
อธิบายยากนะมันอ่า
ไม่ได้ ก็ต้องขอบคุณมาก ๆ เลย เออ ขอบคุณพี่ชิน
ครับคุณว่าครับ
ชินวัตรด้วยที่มา
อันนี้มาดูดินมาดูดินพี่หานไง
ครับ นี่ครับ
มาดูพื้นว่ามันชื้นแค่ไหนมันจะได้เราได้จำได้ว่า
อืม ครับ
ครับ
ความชื้นแค่ไหนยังไงอืมใช่ไหมฮะ
ฮะแล้ว แล้วถ้าถ้าถ้าที่สวนเรานะผมจะบอกว่าขุดไปประมาณหนึ่งเซน
อืม
อ่าหนึ่งเซนของเราเราจะรู้เลยว่าหนึ่งเซนนี่ครับถ้าสีแบบนี้คือว่า
ยัง
ใช้ได้พอดี
ยังอ่าอ่าเนี่ยเนี่ย
นะถ้าหนึ่ง
อ๋อ
เนี่ยใช่ใช่
เซนนะสียังออกแบบเนี้ยคือ
ยังยังยังดูเปียกๆหน่อยหน่อย
โอเค
อ๋อ
ปานกลางใช้ได้เลยแต่ว่าข้างบนจะแห้งจะอะไรไม่ต้องสนใจขอดูระยะหนึ่งเซนเข้าลงไปนี่
แห้ง อืม
อืม
นี่ครับ
ยังยังยังนั่นอยู่
ครับ
ถ้าเอ่อถ้าอันนี้แห้งถ้าอันนี้แห้งจัด
ต้องเติมแล้วนะ
เอ่อต้องเติม
อ๋อ แต่ถ้าชื้นจัด
ชื้นก็ชื้นชื้นจัดชื้นจัดก็ให้ให้ให้เบาลงให้เบาน้ำลงแต่ว่าถ้ามันหยิบแล้วก็ซักแต่ขุดให้ได้หนึ่งเซนก่อนนะ
ให้หยุดให้หยุด ให้เบาลง ครับ ๆ
ให้ได้หนึ่งเซนแบบเนี้ยแล้วเราก็เอาดินอันนี้ขึ้นมาถ้ามัน
มันมันยังติดมืออยู่
อื
เอออย่างเงี้ยถือว่า
ม
ครับ
โอเค
ครับยังมีความชื้นอยู่
อ๋อ
ฮะ
อันนี้ก็เป็น
ไม่ใช่อย่าไปเอาข้างบนแล้วมันชื้นอย่างนั้นใช้ไม่ได้อ่า
เออมันไม่ได้ไม่ได้อืม โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยเนี่ย ได้เล็ก ๆ น้อย ๆ จากพี่หาญนะ ก็ อือ ถือว่าต้องขอบคุณพี่หาญมากเลย คลิปนี้พี่กบถ่ายมาตั้งยาวแล้วนะครับ ก็ขอแค่นี้ขอบคุณครับพี่หาญ
อ่าอ่า
ขอบคุณครับพี่ชินวัตรครับสวัสดีครับ
ครับขอบคุณขอบคุณ ครับ